ผู้รักษาประตูที่หลายคนร้องขอกันมามากที่สุด รีวิว Giorgi Mamardas วิลลี่ครับ โดยมามาดัสวิลลี่ร่างนี้มาพร้อมกับสไตล์ Defensive Goalkeeper ครับ จะเป็นตัวที่คอยปักหลักอยู่ในประตูครับ ไม่ออกมาตัดบอลนะ บอกเลยว่าโคตรเหนียวครับร่างนี้ โอ้โห ส่วนวิธีในการอัพของผมก็ประมาณนี้เลยครับ จะเป็นลดเรื่องของการกระโดดครับ ไปเพิ่มปฏิกิริยาของผู้รักษาประตูนะ ค่าพลังเขาจะประมาณนี้เลยครับ การตอบสนองต่อลูกฟุตบอล 90 การจับบอล 90 การปัดบอล 80 ปฏิกิริยาของผู้รักษาประตู 95 เลยนะผม โอ้โหโคตรสูงเลยครับ แล้วก็การยืนตำแหน่ง 90 ครับ ถือว่าค่าพลังนี่สวยจัดเลยครับ โอ้โห ส่วนสกิลติดตัวที่ให้มาก็จะมีสกิลเปิดบอลสูงได้ดีครับ สกิลคว้างบอล สกิลเซฟจุดโทษครับ ความรู้สึกหลังจากที่ได้เล่นตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่แบบว่าเฮ้ยมันเหนียวจังวะส่วนสูงก็ดีครับ แล้วก็การเซฟระยะประชิดที่ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยครับ และเรื่องของการยืนตำแหน่งที่ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยครับ ตัวนี้ผมบอกแล้วเป็นตัวที่แบบน่าสะสมตัวหนึ่งเลยทุกคนถือแบบเหนียวจริงครับ ผมบอกเลยว่าโคตรเหนียวครับร่างนี้ แต่ลูกโอเวอร์ก็มีให้เห็นบ้างครับ บางทีก็อาจจะหลุดมาเขาไม่ออกมาตัดบอลนะข้อเสียอาจจะเป็นแบบไม่ค่อยชอบสไตล์บางคนนะ แต่โดยรวมเนี่ยโหยทุกคนเหนียวจริงครับร่างนี้